เสกขึ้นมา ใช้คาถาเวทมนต์
อืม เฮ้ยกูไปด้วยอ่า
คนอื่นมาเล่น ยังไงไม่รู้แต่กู มามัน
เฮ้ยนี่มัน สนามนี้มันสร้างมาเพื่อเราเลยนี่หว่า
ยังไง
เนี่ยสนามแข่งรถเนี่ยแล้วเราก็มีแบบบิ๊กไบค์อยู่ด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลย หัวทิ่มมี
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ย
เออ เออ เออเออ
ไอ้เหี้ยไกลลงไกลลงไกลลง
อะไร ไอ้กู
ไกลลง
แตกแตก แตก แตก หวยเอ้ย กูก็จะมาแข่งรถกันซะหน่อยอ่ะ
มึงเจอกู
เนี่ยอยู่เนินเนี่ยลงมาแล้วมันจะมาเข้า
ไป
อุ้ยหัวแตก ไส้ไหล ไปดิไปดิ
ชุดชุดชุด